ขาดบ่
ผมพยายามอันเนี้ยตัวเนี้ยมันเสีย
อืม
นี่ฟิวไฟทาง
โอ้ก็มันก็เก่าโพดเนาะ
โอ้ยสมัยพระเจ้าสามหำเลยมั้ง ผู้รุ่นใหม่มันต้องยังสี่แล้วนี่กลมนี่
เออ กลมๆอยู่เนาะ
เออนี่
อืม
รุ่นใหม่ๆนี่ต้องกลมนี่สิ ของใหม่เลยนี่
อืม
อันนี้นี่เหลี่ยมๆที่ของเก่าเลยล่ะ
โอ้โฮ
ดึกดำบรรพ์
ดึกรุ่นดึกดำบรรพ์
นี่ฟิว600ครับ
นี่
เออ ฟิว600เข้าใจเงินไหมของมันใส่จำเป็นเดี๋ยวไปคัดมัน
<laughs> เออ
คัดเลยลองปลากระแบะตัวปลาก่อน หลอดไฟขาด
อืม
หลอดตัวนึงหลอดมันตาขาดเลย
เออ
โดยลองฟิว หามาพ่วงมาตั้งไม้
ฟิวส์ขาดฟิวส์ขาด อยู่ๆก็ดับปึ๊บเว้ย ตกใจเบิด ว่า กำลังเบิ่งว่าผู้ใดตรวจเวรน้อว่าแกล้งเปล่าวะ <laughs> ส่องไฟ <laughs>
โอ้คุยกับผมอยู่เหมือนตอนแรก
เออ จั่งว่าไอ้ บักโก้แกล้งหรือเปล่าวะ
ผมก็ยัง
สับ
ได้ยิน
ไฟลง <laughs> เออ
เสียงรถบืนๆอยู่เด้
พู้นล่ะขี่เห็นขี่รถลงไปทางพู้นล่ะ
ลงไปแล้ว
เออลงเออลงไปทาง คอกงัว ดีนะมันเวรตรงกันคันซั้นพิธีมืดตึ๊บเลยบ่รู้เรื่องเลย
ไม่มืดตึ๊บก็ปล่อยมืดแล้ว
<laughs> คิดไปทั่วเดะบัดนี้ บักยุ่ยหรือเปล่าวะบัดนี้ <laughs> บักเออ
<laughs> บักใดมันตัดสายไฟกูเนาะ
บักยุ่ยเล่นสายไฟหรือเปล่าวะพู้นแหล้ว
มันบ่ค่อยเข้ามาหาเฮาแล้ว
อืม ไปสู่ที่ชอบแล้วมั้ง
มีหม่องมันมีหม่องไปดีนะ
เห็น เออ เห็นแต่มันขี่รถเครื่องอยู่แถวป่ายูคาพู้นล่ะ
นั่นล่ะ
เลี้ยวไปทางบ้านตาติ๊ก
เอออาจจะติดแถวนั้นล่ะไป จุ่มๆแถวหันล่ะ โอเคขาวๆเบิ่งออก ไป เนี่ยปิด
อืม
โอ้ได้อยู่ ท่านเสีย
ตึดอยู่ว่าติ
พูดร่วมกันออกไป
โอ้ย ติดซะเด้อติดซะเด้อ
มันบ่มีตกเลยบ่มีอันใดที่ว่าสิตก
บ่มีแนวขยับเนาะ
ครับอันพุ่นบ่เกี่ยวหรอกอันพุ่นอยู่ตึกอย่างเดียวนี่ เนี่ยตึกใหญ่เลย
อืม นี่บ่
ครับตึกใหญ่ที่ผมอยู่
อืม
สามตัวอันนี้บ้านพักไฟทางร่วมกันเบิดออกไปสี่เบิด
อืม
ติดเด้อ เห็นหลายเที่ยแล้ว
ติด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 ให้มันแล้ว
ยุงกัดเด้ ติดหัวนะ ติดหัวนี่เข้าบ่ได้ เห็นไหม
เสามาโยกแท้วะ
น็อตหลุดตกใส่หัวเนาะ
<laughs>
ปิด ปิด ยังวะ
หม้องใดขาดน้อขี้เกียจกัดสายใดน้อบัดนี้เนาะ
มันไฟหลอดขาดเบิดระบบมัน ปาก
จั่งว่า
ยังไฟมันบ่เข้าอยู่
อืม
ไฟมันมาแล้ว เข้าได้บ่ อันนี้ก็บ่ขาดฟิวนี่ก็บ่ขาด
อืม
ครบ
เป็นอิหยังวะ เบิดได้เด้หลอดเบิดสุหลอดเลยเด้นี่
เบิดสุหลอดแล้วสิบกว่าหลอด
<laughs>
ผมว่าหลอดไปเบิดแล้ว ขึ้นหลังคารถอีกแล้ว
โอ้ย
ลงลายสายสายก็นี่แหล้วมัน
อืม
เส้นเนี่ย มันออกไปพุ่นฟิว
อืม
เดี๋ยว ผมดึงลงเลย ผมดึงลงปั๊บ ดึงลงเอา บ่มีไฟเดี๋ยวบัดนี้เห็นบ่
อืม
ไฟบ่มา เฮ้ยไฟเขา
เฮ้ย
ไฟหัว สายไฟขาดแล้ว โอ้ย มันขึ้นไปหาอยู่ไสล่ะบัด หาบ่เห็นดอก
มืดอีกคืนหนึ่งแล้วมื้ออื่น
มืดก่อน เดี๋ยววันจันทร์ เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าเดี๋ยวผมไล่เบิ่งเส้น โอ้ ว่าขาดอยู่ไสวะ
เอ้เว้ย
ฟิวลงปานนี้แล้วไฟมา เลย ก็สวยวะ นั่น
ไฟแดงโลเลยบ่
ครับ มันไล่มีสองเส้น อีกเส้นหนึ่ง เนี่ยเส้นเนี่ย เนี่ยเส้นเนี่ยมันไปไส
เส้นนั้นบ่ เส้นนั้นโคดขึ้นไปพุ้น
เนี่ยมันโคดไปทางไหนนี่
ขึ้นไปหากล่องนี่ กล่องสี่เหลี่ยมนี่
ขึ้นมาตรงคานตัวนี้ เบิดเท่านั้น นี่ตัวอันนี้ก็สายนี่ ออกมานี่ มันฟิวลงปานนี้แล้วมันต้องติดมันนี้ บ้านพักก็มีดับบ่ บ่ดับ
ดับแต่ไฟทาง
ดับแต่ไฟทาง